แก่ทานมาแล้วน้องละ
พ่อน้อง
พอจะบ่
เออ
ว่าแยกใช่ว่าแยกกันอยู่เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ่
เพิ่นเอาถ่านเขามาขาย
เออสอบเท่าได้หน่อยๆแบบนะ
20,000
อ๋อ
โอ
สอบ 20,000เด้
้ ก็พอได้ใช้ทานทีนพ่อเพิ่นแหล้วเนาะ
อืม แม่น
พอได้ขายกันขายกันได้ซื้อนมลูกนมเต้า
อืม เป็นรถไทย ของพ่อเจ้าเองบ่
ของพ่อเฒ่า
ของปู่เพิ่น
ของ
อืม
ปู่
ยังคนน้อยๆอันนี้เอาเฮ็ดหยังเด้คนน้อยๆนี่เฮ้ย
มาพุ่น
มันยังอันนี้เฮ้ยคนน้อยๆนี่เฮ้ย
ยังหนุ่มอยู่พ่อเจ้ากันเนาะ
พ่อเจ้าบัดบ่ได้อันเจ้าได้ผิวแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าพ่อเพิ่นผิวดำเด้
อืม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน กะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะมาหาทั้ง สาวแก้วเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นเป็นแม่ฮ้างหรือว่า ถือผัว ปะ หรือว่าไปเอา เมียใหม่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลูกเพิ่นก็ได้4 เดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้ก็มี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ว่าอยู่ทางไกลผู้ใดเนาะได้ให้สาบัวหรือว่าเป็นสะพานบุญให้กับทาง น้องแก้วเพิ่น กะ ก่อนอื่นกะสาบัวกะขอบบุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าพ่อฮักนั่นแหละเนาะ ที่ได้ให้สาบัวหรือว่าฝากเงินมาให้สาบัว เป็นสะพานบุญให้กับทางน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่กะ บ่มีผู้หานั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะทั้งพ่อกะหรือว่าเผาทานพ่อได้ มาให้ทั้งน้องเพิ่นนี่ซื้อแพมเพิร์สหรือว่าซื้อนมเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีผัวกะ ถือว่าเพิ่นไปมีคนใหม่กะบ่มีผู้หา หรือว่าลำบากแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจังใดเฮาก็สิเข้าไปโอ้ลมกับทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ จังใดก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่นเข้ามากะ อยากให้สาวบัวเป็นสะพานบุญกะยินดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวกะยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้กับทั้งน้องเพิ่นเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นกะ น่าสงสารหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทั้งน้องก็ต้อง ซื้อข้าวหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะซื้อข้าว ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีงานแน่ก็เลย บ่ฮู้สิไปเฮ็ดเวียกไสหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าลูกก็ยังน้อยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่พอเผาถ่านหรือว่า เอาเงิน มาให้ทั้ง ผู้เป็นลูกสาวนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าให้ซื้อข้าวแน่ แพนเพิร์ด นมของลูกสาวแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะจังใดก็สาวบัวสิเข้าไปโอ้ล้มกับเพิ่นก่อนจักเล็กจักหน่อยเนาะจังใดก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย
โดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีเด้อน้องแก้ว
ทางเฮาก็ได้มา เทื่อที่สองเนาะ
โดย
แม่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นอีกเทื่อนึง
มาหาทางน้องแก้วแม่น <laughs> เป็นจังน้องหลากินข้าวได้กินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
โดย กินแล้ว
กินกับหยังน้อ
ซื้อปลาทู
ปลาทู
มากิน โดย
โอ้
มื้อนี้
มามื้อนี้มีคนกินปลาทูเนาะ
มีแต่กินปลาทูเนาะ มาเฮือนแม่นั่นก็กินปลาทู
แม่น
มาเฮือนน้องแก้วก็กินปลาทูอีกมื้อนี้เนาะ
อืมด้านข้านบ่
โดย
ซื้อห้านเดียวอีก
เออ
อาหารชั้นเลิศ
คือว่า ร้านค้านี่มีร้านเดียวแล้วเนาะเพิ่นขายของกินเนาะ
แม่น
มีหมูหยังก็มีบ่น้องล่ะ
เออ
บ่
มีแต่ปลาบ่
เออ
มีแต่ปลากับส้มผักบัดนี้
นั่นแหละเพิ่นจะซื้อปลานะ
นอกจากนั้นก็คือมีไข่มาม่าปลากระป๋องอันนั้นเนาะ
โดย
อืม
เออ
บ่ได้บ้านนี่บ่ได้มีตลาดนัดบ่
บ่ มีแต่อยู่นาทราย
อืม
มีก็มีไก่หรือว่าทาง
บ่มีรถมีร่างไปเนาะ
เซนูเฮา เนาะ
กับมีทางอันน่ะอันนี้โรงงานน้ำตาลนี่เด้
อืมไกลเกิน
เออ
มาไกลเนาะ
บ่ได้
ไกลๆ
โดย
มีบ่สรถเจ้าล่ะ
บ่
หา
บ่มี
รถจักรบ่มี
ไปทางไหนก็ลำบากได้นางบ่รถจักรก็บ่มีบ่
เจ้าสิยืมไผล่ะเวลาไปหันไปนี่
โดย
ยืมบ่ไปลาไปเวียกไปงาน
บ่บ่กล้ายืม
อืมบัดนี้เจ้าขับเป็น
ย้านเขาเจ้าบ่ให้
เออ
บ่รถน่ะ
ขับเป็นอยู่
อ๋อแต่หาบ่กล้ายืมเนาะ
โดย
ตอนนั้น ตอนผัวเจ้าอยู่หั่นเด้ซะมีรถบ่
มี
เลิกขึ้นบ่
รถเพิ่นบ่
โดย
เออ
เพิ่นได้เลิกแล้วเพิ่นก็เอาไปนำ
บั ดเพิ่นไปเพิ่นก็เอาไป
โดย
อืม
อืม
เป็นที่ได้พอเข้ามาหาอยู่บ่มื้อนี้
บ่
เออนานๆเพิ่นเข้ามา
โดย
เอ้า เพิ่นได้สิฮู้ว่าเงินเฮาแบบ เบิดแบบชื่อแผ่นดอกแผ่นเพิดนี่
แบบว่าเหิงๆเพิ่นเอามาให้เทื่อหนึ่งนะ
โทรบ่
เทื่อละแสนนี่
ไผมาให้นะ
เออพอเด้พอเพิ่นเผาถ่านอยู่นาพุ
พ่อ
โอ้พ่อเฒ่าฮะ
อ๋อพ่อเฒ่าบ่
โดย
โอ้ก็เดี๋ยวพ่อของลูกเพิ่นตกใจพ่
อ๋อพ่อตู้พ่อของเรา
อ
บ่แม่น
เองเนาะ
เฒ่า
ก็นั่นแหละ พ่อของเรานี่บ่แม่นพ่อของลูกเราได้
อืม
เออ
ให้เทื่อละแสนนี่ยังพอได้ซื้อให้หลานเนาะ
โดย
เอาเพิ่นก็ฮู้ว่าทางน้องบ่ได้หาหยัง
อืม
โดย
เจ้านี่เป็นลูกแท้ๆบ่กับเพิ่น
แม่น
อืม
เอื้อยยังบ่ทันได้ถามเนาะเมื่อวานนี่น้องน่ะอันทางย่าเจ้าน่ะก็มีเงินมีฐานะกว่าเจ้าบ่ย่าของ
มี
อ๋อแต่พอสาเหตุที่เพิ่นบ่มักน้องเนาะ
แม่น
ว่าน้องทางนี้เพิ่นก็บ่ได้มีฐานะส่ำอันแฟนของเพิ่น
เจ้าก็นอนอยู่บนนั่นล่ะเฮือนหลังนั้นกะ เฮือนหลังนั้นเจ้าก็นอนอยู่บ่
นอน
เจ้าบ่นอนน่ะ
โดย
ไผจะนอนนี่
ไผจะนอนในนี้จ้ะ
แม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้นอนแล้ว
เออ
ลงมานอนนำแม่แล้วนอนผู้เดียว
อื
อืมนอนอยู่นี่เบิดเนาะ
ม ไผจะนอนเฮือนหลังใหญ่บัดนี้
อ้าย
เออ
ก็พ่อจังแบบเศร้าๆมองๆเนาะ
อืม
คนไปนอนทุกคนมานอนด่างเนาะ
อืมเพื่อนซาน
อันนี้ก็คือเฮือนครัวบ่
โดย
เออ
เป็นครัว
ปลูกแบบน้อยๆกระต๊อบกระแต๊บเนาะ
อืมก็ตกแต่
โดย
หลังใต้เฮือนเพิ่นนี่
ถ้าเวลาฝนตกนี่บ่พะบ่นั่นบ่นะอันนี้บ่
ยามนั้นก็
รั่วนี่นะ
นอนนี่
ฝนตกแรงแล้วมันก็รั่วลง
อืม
หัวเนาะ
เออคือบ่ขึ้นนอนอันเฮือนใหญ่พุ่นจ้ะ
เทิงกับหัวคือกันบ่
รั่ว
อยู่ใส่กับหัวซะบัว
เพราะว่าเฮือนเพิ่นก็บ่แตกต่างหยังกันกับอันเฮือนครัวเนาะว่าขออนุญาตเนาะมันก็
แม่นอยู่ซ้ำกัน
อืม
แบบเดียวกันเนาะล่ะเนาะ
แบบหลังน้อยๆเด้
เดี๋ยวสิเยียงเพิ่นเบิ่งเนาะว่ามันเป็นแบบใดเฮือนชานเพิ่น
แล้วสิยังให้เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นนอนปัจจุบันนี่เนาะ
แม่น
อันเวลาลมหยังมาบ่ย้านบ่กกไม้กกหยังหลายแท้อันนี้
ก็ย้านอยู่
อืม
เพราะว่าจำเป็นเนาะ
โดย
ปลูกได้จักปีแล้วนี่น้องละ
ได้ บ่แม่นจะเข้า10 ปีแล้วบ่แต่น้องยังน้อยพู้น
เอ อ
โอ้อันนี้อันใด
เป็นบ้านเกิดเลยเนาะ
โดย
เออๆบ้านเกิดเพิ่นเลย
อืม
10 กว่าปีแล้วเฮือนอันนี้นะ
ทางเราก็มีข่าวดีเนาะ
อืม แม่น
สิได้มาหาทางน้องเพิ่นในมื้อนี้ว่าซั่นๆ
โดย
แม่น
น้องหล่ะเอ้ย
มีผู้ใหญ่ใจดี
แม่น
อยู่ทางไกล
โดย
ไกลส่ำใดเฮ้ย
ทางอเมริกาเนาะ
โอ้
แม่น
สหรัฐอเมริกา
โดย
แม่นผู้ใหญ่ใจดี
สาวาตะกี้คือว่า
นาฬิกา
เออนาฬิกา
บ่แม่นบ่แม่นบ่
แต่สาวาสเว้ามันคล่องกว่าเนาะมันเว้าง่ายก็ได้เว้าแบบนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่า สิให้ มอบให้ทางน้องเพิ่นเนาะไว้หรือว่าซื้อนมหรือว่าซื้อแพมเพิร์ส
ข้าวให้ลูก
โดย
แม่นแล้วแต่เพิ่น
แม่
ไว้ซื้อข้าวขึ้นหั้นแหละเนาะ
สิซื้อแหละ
แม่นแม่นแม่น
ครอบครัวของเพิ่นได้แต่เพิ่นสิซื้อให้ขึ้นไปแล้วเนาะ
แม่น แม่น
แม่น
โดย
ก็ซื้อนะเป็นประโยชน์ให้ลูกให้เต้าหรือว่าซื้อคือกินเจ้าของแล้วเนาะ
ซื้อกับข้าวกับน้ำหั้นแหละเนาะ
แม่นนี่เด้อน้องละ
เข้าใจ
โดย
500,000เนาะ
โดย
อยากให้เจ้าขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
จากต่างประเทศเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อที่ ช่วยเหลือน้อง
โดย
ขอให้ ร่ำให้รวย ให้มั่งให้มีเด้อ
โดย
โดยสาธุเนาะ
เนาะสาธุเนาะ
สาธุ
ทางน้องเพิ่นก็อวยชัยอวยพรก็บ่เก่งเนาะเดี๋ยวทางเฮาก็สิ
อวยพรยังบ่ค่อยเป็นเนาะ
เดี๋ยวอวยชัยอวยพรทางพ่อเพิ่นเนาะ
โดย
ให้พ่อเนาะน้องละ
โดย
ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางไกลผู้ใดเนาะจากสหรัฐอเมริกาเพิ่นได้ส่งเงินคำมาให้ทางน้องแก้วเนาะ
โดย โดย โดย
เพิ่นให้ทางน้องแก้วมาส่ำนี้ให้กลับไปหาทางพ่อเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
โดย
แม่น
แม่นให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
เงินไหลนองทองไหลมา
โดย
เต็มกระเป๋าว่าซั่นซะเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
โดย โดย
เนาะ
มีแต่ความสุขกายสบายใจทั้งครอบครัวของเพิ่นเบิดทุกคนหั้นแหละเนาะครอบครัว
แม่น แม่น
แม่นแม่น
ของพ่อหั้นเนาะ
โดยอาสาธุเนาะนะ
ธุ
อืม
ดีใจบ่น้องละ
โดย ดีใจ
บ่ได้คิดว่าสิมีมื้อนี้
โดย
บ่
มีอันแบบกระเจ้าแบบเอาเงินมาให้แบบนี้อยู่บ่
บ่
ก็เป็นครั้งแรกบ่
เออ
ครั้งแรก
น้องล่ะ
โดย
ครั้งแรกเนาะไว้ชื่อ
เพิ่นก็สงสารเมตตาสงสารเนาะอันเพิ่นให้ด้วยความสงสารเมตตานี่น่ะเนาะ
แม่น
แม่นเพราะว่าทางน้องก็คือเว้าแหล้วเนาะ
โดย
โดย
ขาดเคินก็คือนมให้ลูกแน่เนาะแล้วซื้อข้าวให้ลูก
โดย
อืม
แน่
โดย
พอข้าวซีรีแลกคือจะว่าก็กล่อง60บ่
โดย
หั้นเด้เนาะ
แล้วก็ทั้งขึ้นครอบครัวของขึ้นพ่อมันแหละเนาะแม่เฒ่าแล้วก็ซื้อข้าวแหน่เนาะน้องหลานเนาะ
อืม
แม่นซื้อข้าวกินแน่
แม่น
โดย
ซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวให้น้องหลานเนาะ
โดย
โดย
หรือว่าของใช้นี่แหละเนาะ
อืม
แม่ก็เอาแต่ยังน้อยคือกันได้แม่ก็ได้
อืม
<laughs>
แม่เอาแต่
ใครดอกเพิ่นบ่แอบบ่แอวเนาะ
แม่
ก็เวลาอยากนอนก็นอนแอบบ่ล่ะมีบ่งอแงยามคืนยามหยังแบบนี้นะ
บ่ แอบแต่กลางวันแหละ
ใครอยู่สะนอนยามคืนคือเงียบเนาะ
อืม
ห้องไห้กับช่วงเพิ่นอยากนี่แหละเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
ก็คือแบบกลางเว้นก็เพิ่นสิงอแงแหละอากาศมันร้อนเด้เนาะ
อืม
แม่น
อืม
อากาศมันร้อนมันบ่อันเย็นแบบนี้นะมันก็เลยแบบงอแงหากตีแต่เรือนเพิ่นมีกกไม้หลายมันก็
โดย
แม่น
เลยอากาศเย็นเนาะธรรมชาติว่าซั่นซะ
โดย
เย็น
อืม
ยามหมักลำไยก็มีบ่ล่ะหมักลำไย
บ่
ยังบ่เคยเป็นบ่
แม่น
เออคือต้นใหญ่แล้วหางยังบ่มีเป็นเนาะ
เป็นดอกแต่มันบ่เป็นหมาก
เออ
อืม
หรือว่าต้นลำไยตัวผู้บ่
มันแม่นตัวแม่เนาะ
อืม
เออหมักมี่นี่ก็บ่ได้มีบ่ล่ะหมักสุกนี่
ยังบ่ทันสุก
สวัสดิ์ก็มาหาทวงนั่นทวงนี่เนาะ
มักมีหนังบ่
<laughs>
แม่น
เออ
พอเห็นเพิ่นเพิ่นมีนั่นมีนี่ก็ท่วงไปเนาะ
อาๆจั่งใดก็สู้ๆต่อไปแน่น้องๆล่ะ
โดยสู่เพื่อลูกเพื่อเต้านี่แหละเนาะ
อืม
อืม
ไปซื้อข้าวนี่ มากินนี่สอบหนึ่งนี่ กุ้มบ่เดือน
กุ้ม
กุ้ม
สอบหนึง
อืม
อันนี้ก็สิได้อยู่ประมาณครึ่งสอบเนาะ
แม่น
ไป25โล5แสนนี่ก็สิประมาณเท่าใดล่ะ ฮอดบ่
แต่ทางน้องก็คือสิบ่ได้ซื้อดอกข้าวเนาะเพราะว่าสิซื้อนมแหน่ข้าวก็ซื้อเป็นจักโล2โล3โลไปบ่
อืม
โดย
เบิดแล้วบ่ซะน้องละเดียวนี่
เพราะว่าเพิ่นต้องซื้อในสวัสด
ชื่อหลายอย่างไปยิบไป
ยัง
อืม
ย่อยเนาะ
อยู่
เพิ่นลูกแหน่
อืม
โดย
ผัดอันน่ะนมลูกแหน่
ยังหลายบ่
แบ่งซื้อเอา
ยังประมาณ10ปลายโลนี่แหละ
ข้าวน้องนะ
เออ
เข้า
โดย
เข้ามานี่แหละ
เข้ามาเอง10ปลายโลนี่สิได้จักมื้อวันนี้ได้บ่อาทิตย์หนึ่ง
ก็บ่รู้คือกัน
แล้วแต่กินข้าวแซ่บมื้อบ่ได้กินข้าวแซ่บเนาะ
อืม
<laughs> มีแต่กินแหน่ก็กินหลายๆเนาะ
อืม
โดย
<laughs>
คันสิเว้าแล้วก็มื้อ2 โลมื้อเช้าโลมื้อแลงโล
เพิ่นได้
มื้อ 2
เออ
กินแต่ปลาทู
โล มื้อ 2 โลเพิ่น
กินหยังแน่ได้อีกเจ้าน่ะน้องละ เพราะว่าเจ้าก็ลูกยังน้อยนี่
คลำบ่แบบเป็นเมลูกอ่อนนี่
บ่บ่ได้คลำกินได้เบิดแล้ว
เออ
โดย
อืม
บ่ได้พิษบ่ได้นั่นบ่
บ่
ยันว่าพิษนู่นนี่นั่นสิ
ผิดกรรมเป็นอย่างนั้นล่ะ
บ่
ยังบ่ได้ผิดเนาะแสดงว่าก็โชคดีของน้องเพิ่นเนาะ
เออ ทางน้องเพิ่นก็แข็งแรงแน่นี่
โดย
ทางงาน
อืม
น้องเพิ่นก็สิเว้าบ่เก่งเนาะ
เว้าบ่เก่ง
เพราะเพิ่นน่ะเพิ่นหากะออกกล้องได้สองมื้อนี้เด้
แม่นก็เริ่มอันเริ่มเดี๋ยวสู่กล้องแล้วเดี๋ยวนี้เนาะแต่ก็เมื่อวานนี่เพิ่นก็ยังแบบบ่เว้าหยังบ่ถูกเลยนะ
อืม
<laughs> บ่ติดเด้เนาะ
อืม
โดย
มาปัดกล้องลายชุบชะลอนเสียอยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> ก็คือในมื้อนี้เราก็ถือว่า
อืม
เข้าใจแล้วเดี๋ยวก็
อืม
ถ่ายไปมันก็ชินเองน้องหลาย
โดย
อืม
โดย
เฮ้ยลูกสาวเจ้า
อืม ไส
เอาลูกสาวมาบ่ ลูกสาวเข้ากล้องนำบ่
ได้กินนมบ่ให้กินนมก่อนสะอาสะอาเฮาทั้งเฮาก็ใช้ทั้งน้องเพิ่นกินนมก่อนเด้อเนาะ
อ่า
อ่ะลูกหลานแม่กินนมก่อนเด้อ
โอ้ เพิ่นให้บ่นะ
ให้อยากกินนม
เออจ๊ะเอจ๊ะเอ
อืมโอเคโอเค อาจจะ
ลูกเพิ่นก็เป็นตาแพง
โดยลูกหลานแม่
เออผู้หญิงใช่มั้ย
เนาะ
โดยแพ้
เนาะ
ตากลมๆ
โอเค
เออใครอยู่ดอก
อ่าทางเฮาก็สิได้หยุดให้ทางอาน้องเพิ่นเอาลูกกินนมก่อนเด้อเนาะ
เลยเนาะ
เนาะ แม่นแม่น
โดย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  <laughs> หลังจากเพิ่นได้กินนมอิ่มแล้วกันเนาะ
อิ่มแล้วบ่ลูก
หน้าตาสดใสบ่
<laughs>
<laughs> ใครดอกเพิ่นกินนมแม่เนาะ
เนาะ
เออ
ให้นะให้นะน่ายุ่งนะ น่ายุ่งเด้ว
เด้บัดนี้ อ้าว
อ่า
อืม
ด้านแต่โมว่าเจ้ามีใจดี
อ้าว อ้าวชุดใจบัดนี้อ้าว
จะไหลนี้บ่นี้
อ้าวคนนี้เราชุดใจบัดนี้
ชื่อหยังนี่ผู้น้อย
พัฒนา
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 แม่
พัฒนาการ
อืม
น้องพัฒนา
<laughs> ยังบ่ได้หุ่มได้ขมอมเพิ่นเนาะเต้นมุบ
แม่น
ยัง
มุบมุบอยู่
อืม
แหมไว้ชื่อแพนเพิร์ดแพนเพิร์ดเท่าไดน่ะน้องละ
45,000
อันน้อยบ่
ใช่แอลใช่เอ็ด
เอ็ม
บ่ถุงน้อยบ่
แม่น
อืมถ้าถุงใหญ่แพง
ถ้าตรงใหญ่ก็ 200,000 180,000 195,000สาบัว
เออแพงแน่เนาะ
มีจักชิ้นนั่งละอันน่ะ
17
7 ชิ้น
ใช่แต่กลางคืนให้ขึ้นบ่
แม่น
ถ้าคันเราถ้าซื้อตัวเป็นใหญ่นะมันได้เป็นเดือน2
อืม
เดือนพุ่นเนาะ
อืมๆ
ก็สิแพงเนาะ
เพราะว่าเราก็ใช้แต่กลางคืนเนาะถ้าว่ากลางเว้นสิเราก็ ปล่อยเพิ่นเลย
เพราะว่าเบอร์ M นี่ถ้าเป็นศพใหญ่ได้อยู่73ชิ้น
อืม
เลย
เสื้อผ้าเพิ่นนี่ก็ มีหลายอยู่บ่
ก็บ่ มี ป้าเพิ่นเก็บมาให้แต่ไทย
เออพอได้ใช้เนาะ
เพิ่น
โดย
อาๆอีกลนบ่เพิ่นสิมาอีก
เก็บให้เพิ่นมีให้มีให้
โดนเติบ
เพิ่นมาบ่สงกรานต์เมื่อกี้นี่นะป้า
อืม
บ่ มาเอาหลานหว่าง2-3มื้อคืนหลังนี่เพิ่นเลย
เนาะ
อืม
เก็บมาให้
บัดนี้ก็คือสิลน
โดย
โดย
อืมๆผู้ใดลูกใหญ่ผู้ใดจังลงไปหาเงินเนาะ
แต่ตอนนี้ก็คือจะไปอยู่ว่าตอนนี้อะ ไปแก่ทานมากแล้วล่ะ
พ่อน้อง
พอจะบ่
เออชอบ
ว่าแยกให้พาแยกกันอยู่เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ่
เพิ่นเอาถ่านเขามาขาย
เออชอบเท่าใดน้อยๆแบบนะ
20,000
อ๋อ
โอ
ชอบ 20,000เด้
้ ก็พอได้ใช้ทานทีนพอเพิ่นเนาะ
เลย
พอได้ขายกันขายกันได้ซื้อนมลูกนมเต้า
อืม เป็นรถไถ ของพ่อเจ้าเองบ่
ของพ่อเฒ่า
ของปู่เพิ่น
ของปู่
อืม
อ่ะยังคนน้อยๆอันนี้เอาเฮ็ดหยังเด้คนน้อยๆนี่เฮ้ย
มา พุ่น
มันยังอันนี้เฮ้ยคนน้อยๆนี่เฮ้ย
ยังหนุ่มอยู่พ่อเจ้าก็เนาะ
พ่อเจ้าบัดบ่ได้อันเจ้าได้ผิวแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าพ่อเพิ่นผิวดำเด้
อืม
เราเฮ็ดทานหลายก็ว่าเรา
เราเผาถ่านเนาะ
เราดำอยู่ในเฮ็ดทานเด้แม่น
อยู่ไร่อยู่นาเนาะ เผาถ่าน
เพิ่นบ่แพงบ่หลานน้อยนี่
เพลง
เด้อ
แพงแหละเพิ่นจังเอาเงินมาให้เนาะซื้อแพมเพิร์ส
ซื้อนมให้ซื้อหันนี่นี่ตลอดเนาะ
อ่ะเพิ่นเนี่ยผู้เฒ่าเพิ่นเฮ้ยเฮ้ย
แม่น
เพิ่นเนี่ยผู้เฒ่าเพิ่นมาเฮ้ยเฮ้ย
จักได้ เอาเงินมาส่งแล้วจักดอกว่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งพ่อตู้ พ่อตู้เอาเงินมาส่งบ่เนาะขายถ่าน เตาใหญ่บ่อยู่นาน่ะ
ก็บ่ใหญ่ เตาหนึ่งได้20ปลายสอบ
อืม คือว่าได้เนาะไม้แบบเพิ่
อืม
อุ้มมาอยู่
นหาเพิ่นหยังกะ ฮะ
อุ้มมาอยู่
<laughs> มาจ้ะ
<laughs> อยากอุ้มกันแต่เนาะ
เอ้ย อ่ะสวัส
มาสิอุ้มนี่
เอาให้สวัสดอุบ
มันก็ค่อนแล้วได้นี่มันก็ค่อนแล้วได้นี่เนาะลุงเนาะ
สวัสดแพงได้นี่ เออ
จิตาจิตาเออวิดีเสียกัน
ถ้าอีดอกเผาถ่านก็แบบมีไม้เป็นของเฮาเองเนาะ
ไม้ก็อยากหายากแล้วเดี๋ยวนี้มันอยากเบิด
อยากเบิดแล้วบ่ อืมพอดีแหละตัดเบิดกะ
เผาตลอดเนาะ
ชาวเป็นไฮนาเลยบัดนี้ <laughs> เนาะ จังได้มีไฮนาเฮ็ดเด้ซะ จังบ่ได้ชื่อเขา
อืม
ผุ่นไผซะนะ สาวโสดเฮา <laughs> ย่างผ่านกายกล้อง
อ๋อ
สาวโสด
<laughs> ผู้บ่าวเดียวเป็นแถวโลด
เอ้า
แม่น
สาวโสดเฮาผ่านแมน
ไผอย่างวะนี่
เพิ่นเพราะว่าเพิ่
สาวโสดสาวโสด
สาวโสด
นอยากออกเพิ่นอยากออกโทรทัศน์ของเฮา
<laughs>
เพิ่นอยากออกโทรทัศน์ของเฮาเนาะ
แมน
พี่พี่พี่ พี่พี่
ห้องน้ำก็มีสองห้องบ่ล่ะมีห้องอาบห้องหนึ่งบ่
นานๆแกมาบ่ นานๆแกมาบ่
แม่น
ห้องมันได้ควัดได้
แบบเฮาคอด จักเทื่อจังแกมาในน้องละ
ควัด นี่นะสองเต่า
ชงเต่าป้าได้เต็มรถเนาะ
อืม คือบ่ใช่สอบใหญ่ล่ะสอบใหญ่30ปลายพันเลยเนาะมันหักได้ซื้อสอบแพงกว่านี้บ่สอบใหญ่นะ สอบ
แถวบ้านนี่บ่มีผู้ขายชอบใหญ่
อ๋อ มีที่ขายสอบแบบนี้เนาะ
ถ้าว่าขายชอบใหญ่นี่ชอบเท่าไหร่นะอยู่บ้าน
แม่น
30กว่าบ่35บ่บ่
บ่รู้บ่มีผู้เฮ็ดขาย
เมื่อบ่ลูกเมื่ออยู่กับเอ้ยติมบ่ลูกบ่เมื่อบ่
อย่าบอกได้ว่าอันเป็นของเฮานะขายถูกบัดไปชื่อของเพิ่นนะ
อยู่กับไอ้ติมบ่ลูกบ่ ให้เดี๋ยวอุ้มมือเลยได้ดิติ
ชื่อแพง
ให้ก็อุ้มมือเลยได้นี่ได้ให้นี่ก็อุ้มมือเลยได้นี่
คือว่าแล้วเนาะยากะ กวดหนึ่ง50ผู้ได้เนาะ
แม่น
ถ้าว่าเฮาอ่านแบบว่าดิกดอกดิกน้อยเป็นไข่นี่ก็กวดหนึ่ง50,000
แม่น
เนาะตาบุ
โอ้ยสาวาดเพิ่นก็หยอกกัน
หยอกลูกเพิ่น
น้ องพัฒนา
ของพัฒนา
น้องพัฒนาก็เป็นตาหึนเป็นตาหึนเนาะ
เป็นตาแพง
แม่น
พากันย่องนี่เนาะนี่เนาะ
ตาตีว่าซั่นจ้ะ
เพื่อเมื่อให้เพิ่นนะน้องวะ
ใครอยู่เพิ่นบ่ให้เนาะ
แม่น
ให้อุ้มก็บ่ได้ให้แล้วล่ะ
เอามืออะไรบ่นี่
บ่
เป็นหยัง
บ่ให้
เจ้าบ่มีนมให้กินว่าซิ
แพง
แพง
เพลงกับเพลงของเพิ่นเนาะ
เจ้าบ่มีนมให้กินว่าสินมข่อยมี
มีลูกผู้เดียวเนาะ
แม่น
เลี้ยงแล้ว ป้าจังใดเฮากาสิให้ทั้งน้องเพิ่นนั่น
พักผ่อนเนาะ
พักผ่อนเนาะ
โดยให้น้องพัฒนาได้กินจิต่อเนาะ ถ้าเมยก็ขั้นมุ่นหมดเลย
เพราะว่าเพิ่นยังบ่อิ่มเด้นี่
<laughs> ญาติกันอุ้ม
เพิ่นกินแป๊บเดียวนึง
โดย แซมลาน้องเพิ่นกันเนาะให้น้องเพิ่นได้พักผ่อนมานี่เนาะ
แม่น
ให้น้องเพิ่นสู้ดีเนาะให้ผู้ใดสงสารเมตตาอยากช่วยเหลือเขามาอีกก็ช่วยเขามาได้เนาะสาวบัวเนาะ
แม่นทางเฮาก็สิเป็นสะพานบุญให้กับทางน้องเพิ่น
สะพานบุญให้ โดยสะพานบุญหรือว่าสะพานหักแบบใดก็ได้
โดย
แล้วแต่สิเป็นไปเนาะ
<laughs> แม่น
เพอตอนนี้เพิ่นก็โสดอยู่
โสด
โดยเนาะ
โดยสบาย
สบายดีน้องละ
สบายด
ดีพ่อแม่
สบายด
ี
ลุงเพิ่นีโดยสบายดีเนาะ
เลยเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ได้แต่เดียวเบิ่งลูก <laughs> สวัสดคันลูก <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้มาหาทางน้องแก้วเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บอนผักบอนเซาเพิ่นเนาะตูบน้อยนี่แหละเพราะว่าเพิ่นนอนอยู่ กับแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถ้าว่าฝนตกนี่ก็ หัวทางน้องเพิ่นว่าเนาะอันนี้ก็คือ พ่อของน้องแก้วเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาทานเข้ามาเนาะหรือว่าเอาเข้ามาขาย พอได้ ซื้อนุ่มให้หลานหรือว่าแพนเพิร์ดนี่แหละ เพราะว่าทั้งพ่อของน้องแก้วนี่ก็ถือว่าได้ แยกกันอยู่กับ แม่ของน้องแก้วแล้วเนาะแต่ก็ ทั้งพ่อน้องแก้วก็ ถือว่าได้เงินก็เอามาให้ทั้งน้องเพิ่นเพราะว่าบ่มีผู้หานี่แหละเนาะ ต้องเอามาให้ทั้งลูกสาวแน่ พอได้ซื้อแพนเพิด ก็อีกหลังหนึ่งก็คือ หลังใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทั้ง หลังนี้ก็ถือว่าหัวอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย ทั้งน้องแก้วว่าอ้ายนอนเนาะหลังนี้ แต่ก่อนกะทั้งน้องแก้วเพิ่นนี้นอนหลังนี้เนาะ แต่ตอนนี้ก็ทั้งน้องแก้วลงไปนอนนำแม่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าลูกกะ บางทีกะเพิ่นแอบแน่ก็เลยลงไปนอนนำแม่ กะก่อนอื่นกะขอขอบบุญขอบคุณเนาะทั้ง ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าทั้งพ่อฮักเด้อเนาะอยู่ ทางไกลอเมริกาผู้แหละ กะ ได้ฝากเงินมาให้ทั้งสาวบัว หรือว่ามามอบให้ทั้งน้องแก้ว พอได้ซื้อนมหรือว่าแพมเพิร์สให้กับลูกเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อ หลายหลายเนาะก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมคำดังปรารถนาพอให้มาในวันนี้ก็ขอให้กลับคืนหาพ่อ เป็น10 เท่าพันเท่าเนาะสาธุเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ถือว่า เลิกลากันไปแล้วเนาะกับผัว เพราะว่าเพิ่นก็ มีผู้สาวใหม่แล้วเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือทั้งน้องแก้วนี่ก็อยากให้ทั้งสาวบัวเป็นสะพานบุญก็ยินดีเด้อสาวบัวก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้กับทั้งน้องแก้วเพิ่นเพราะว่าทั้งน้องแก้วนี่ก็ ต้องซื้อข้าวแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ ถือว่า บ่ได้เฮ็ดนาแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่านาเพิ่นนี่ก็ถือว่า ยังเป็นป่าอยู่เพิ่นว่าเนาะ ทางเฮาก็เป็นกำลังใจให้ กับน้องแก้วเพิ่นเนาะ จังใดก็สู้ๆจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจ หรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี